อ่าสวัสดีครับผมผมวสินทร์อินดี้นะครับมาเจอมาเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยมาเจอกันในรายการแกะกล่องส่องพระนะครับเป็นพระใหม่หรือพระเก่าก็จะมาแกะกล่องในรายการนี้นะครับอ่ารวมศูนย์รวม วัตถุมงคลของเกจิดังในประเทศไทยนะครับรุ่นไหนที่น่าเก็บรุ่นไหนที่เซียนตามหารุ่นไหนที่คนนิยมนะผมจะเอามารีวิวและเอามาแกะกล่องให้ทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นี่นะครับพัสดุส่งมาวันนี้ผมส่งมาถึงผมประมาณห้ากล่องเลยทีเดียวนะยังไม่ได้แกะแต่วันนี้รายการนี้นะครับผมจะแกะกล่องนี้เป็นกล่องแรกอ่ามาดูกันนะครับก่อนที่จะแกะนะครับก่อนที่จะรับชมหรือว่าคนที่เข้ามาดูผมใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับรับรองว่ามีวัตถุมงคลดีๆมาให้ชมรับรองว่ามีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเรามาดูกันครับว่าข้างในคือรุ่นไหน นี่ กล่องสีแดงมาเลยนะครับ มา มาเรียบร้อยนะครับมาแกะดูว่าเป็นรุ่นอะไร นี่ นะครับโอ้ซีลเดิมนะครับซีลเดิม ซีลเดิมเรียบร้อยสวยๆนะครับรุ่นพุทธคุณ อ่ารุ่นพุทธคุณครับผม พุทธคุณจะเป็นเหรียญยังไงอ่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนผมไปปิดลุ้นพี่เขามานะครับสองลุ้นอ่าสองลุ้นสององค์บอกว่าไม่แกะนะพี่อ่าไม่แกะนะผมจะเอามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมรุ่นพุทธคุณเนี้ยเหรียญจะเป็นยังไงและมีเนื้ออะไรบ้างอ่านี่นะครับผมไปปิดมาผมบอกว่าเอาเลขหกสามกับเลขแปดหนึ่งนะพี่อ่าผมชอบเลขนี้เดี๋ยวมาดูกันนะมาดูกันขอแกะเลยแล้วกันอ่าอุปกรณ์พร้อมนะครับอุปกรณ์พร้อม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างพร้อม
มา นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูสวยๆ ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่รับชมผมอ่าผมก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านนะไม่ต้องมาขอบคุณอะไร
ครับผมก็อยากจะทำคลิปให้ทุกคนทุกท่านได้ได้รู้นะ มา มาแกะเลยแล้วกัน โอ้โห เนื้อเนื้ออะไรเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเนื้อกระไหลหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ โอ้โห เขาบอกว่าเนื้อเงินแตกหมดแล้วนะครับอ่าถ้าเนื้อเงินแตกหมดแล้วน่าจะไม่ใช่เนื้อเงินนะเดี๋ยวมาดูเลขกันก่อนนะอ่ะผมขออนุญาตซูมนะครับซูมอ้าวนี่นะครับสองเหรียญสวยๆเลยเลข เลขแปดสี่นะพี่อ่าเลขแปดสี่นะครับทุกท่าน เลขแปดสี่เออสวยๆครับ เหมือนภาพผมมันสลัวสลัวมัวมัวหรือเปล่านะ อ่ะไม่เป็นไรนะไฟอาจจะไม่ไม่พอ โอ้โหยังสวยนะครับมาดูด้านหลังกัน มาดูด้านหลังกันนะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไร อืมมึบนะครับน่าจะเป็นเนื้อกระไหลเงินหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นเนื้อกระไหลเงินพ่นทรายหรือเปล่า อ่า นะ ไม่มีโค้ดตอบให้รู้ อ่า นะ น่าจะเป็นเนื้อกระไหลเงินพ่นทรายนะครับเนื้อกระไหลเงินพ่นทรายสวยจริงๆนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้เขาเล่นกันนะครับเล่นกันเอาแบ่งกันบูชาเนี่ยในในกลุ่มนะในกลุ่มที่เขาเล่นกันเขาบูชากันลุ้นหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ประมาณ เก้าร้อยบาทเลยทีเดียวนะเก้าร้อยบาทนะในลุ้นหนึ่งโอ้โหอย่างสวยนะครับผมขอวางวางโชว์ไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า มาครับจบไปแล้วนะครับกับหนึ่งกล่องเรียบร้อยมาแกะกล่องที่สองกันนะครับผมบอกแล้วผมมีสองกล่องอ้าวมาดูกันนะครับพุทธคุณ เหรียญจะเป็นอย่างไร เลขแปดสิบเอ็ด นะ นี่ของแท้ก็ต้องมีซีลแบบนี้นะครับให้ให้ได้รู้อ่าถือว่าเป็นการสร้างที่ดีมากๆนะให้ได้เห็นซีลเห็นอะไร มาแกะกันเลย นี่นะครับ กล่องก็สวยแล้วนะครับวันนี้ เฮ้ย ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว ดูด้านหลังครับยันหลวงพ่อ งานสวยงานดีลงยาครับลงยาน้ำเงินครับผม เออลงยาน้ำเงินเฮ้ยดูไปดูมาเหมือนไม่ใช่เนื้อทองแดงเลยนะ อ่าเหมือนเนื้อนวะเลยนะครับเหมือนเนื้อนวะเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปสืบไปตามดูนะครับว่าเป็นเนื้ออะไร อ่าขอดูก่อนนะครับ เลข number เลข number แปดสิบ แปดสิบหรือแปดสิบเอ็ดขอดูก่อนนะครับ เลข number แปดสิบเอ็ดนะครับแปดหนึ่งนะครับโอ้โหแปดหนึ่งอ่าเลข number แปดหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูรายการก่อนนะครับเดี๋ยวขอดูใบรายการก่อนว่าเป็นเนื้ออะไรจะได้บอกทุกคนทุกท่านได้ได้รู้อ่ะสวัสดีครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับมาสรุปกันอ่านี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นเหรียญแรกเลยเป็นเนื้อ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับเป็นเนื้อกระไหลเงินเลข number แปดสี่นะครับอย่างสวยงามดูด้านหลังนะครับโหเหมือนเนื้อเงินแท้ๆเลยนะครับ สวยนะครับสวยนะครับแบ่งปันอ่านะครับได้แบ่งปันมากับเขาแค่สองลุ้นอ่ามาดูเหรียญต่อไปนะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นเหรียญเซอร์ไพรส์เลยนะครับเหรียญเซอร์ไพรส์ในในลุ้นเลยนี่นะครับรายการนี้เป็นรายการที่แปดอ่าเป็นรายการที่แปดเขาเรียกว่าเนื้อนวะ จีวรเหลืองขอบ พื้นสีน้ำเงินนะครับมีแค่หนึ่งเหรียญในลังเท่านั้นนะโอ้โห เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะขอบน้ำเงินอ่ะเรามาดูความสวยความชัดเขานะครับโอ้โห นี่นะครับคุยพื้นอย่างดีพุทธคุณลงยาสวยเป๊ะเลยนะขอบแดงด้วย อ่า นี่นะครับหายากจริงๆนะเหรียญเนี้ยหายากมากนะมีคนตามหาเซียนพระตามหาอ่าใครที่อยู่นะครับอยากจะ เอาไปสะสมก็เอาไปสะสมได้ดูเลข number สิครับเลขแปดหนึ่งโอ้โห ผลรวมเป็นเก้านะครับ อ่าผลรวมเป็นเก้านะครับนี่ผมเลือกมาที่เลขแปดหนึ่งได้แปดหนึ่งจริงๆนะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดสุดยอดอ่ะโอโอเคนะครับโอเคสรุปว่าตกลงแล้วได้มาสอง ลุ้นนะครับสองลุ้นสองกล่องคุ้มจริงๆนะครับพุทธคุณอ่าเหรียญพุทธคุณ อย่างสวยนะครับเรียบร้อยจบไปนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมผมในวันนี้อ่าอ่าวันนี้นะครับผมประสินอินดี้ขอบารมีของหลวงพ่อนะครับช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้ร่ำรวยวันร่ำรวยคืนนะครับตื่นมาได้จิบหยิบเงินล้านเงินแสนนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม